เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากพักกันให้หายเหนื่อยวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Wild Bounty Showdown หรือว่าคาวบอยหนุ่มกับกำนันสาวของเรานั่นเองแน่นอนท่านผู้ชมผมว่าจะไม่แล้วแต่ว่ามันขาดไม่ได้กับเกมนี้ในคอนเทนต์ทุนน้อยสอยเงินล้านของเรากับทุนห้าบาทเท่านั้นท่านผู้ชมห้าบาทฟังไม่ผิดครับใครคิดว่าฟังผิดท่านฟังไม่ผิดครับ คอนเทนต์ทุนน้อยสอยเงินล้านของเรา ห้าบาทเท่านั้นเริ่มต้นที่ห้าบาทพร้อมกันหรือยังฮะพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาดูกันว่าทุนห้าบาทของเราจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถึงหนึ่งล้านบาทหรือจะเจ๊งกันไปตั้งแต่ อี พี แรกก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับงัดเลยครับสาม สองและหนึ่งขอยัดกดออโต้ไปเลยสิบหมุนรู้อยู่ว่ามันไม่พอนะ ไปฮะ หมุนแรกผ่านไป หมุนที่สองฮะ หมุนที่สามยังไม่มาว่ะท่านผู้ชมแล้วมาอยู่ โอ้โหแต่มา ศูนย์จุดห้า ตังค์ ดอกนี้ A แตกมาครับผมที่คูณหนึ่งได้เรื่องอยู่แล้วคูณสองรอบนี้มีรอดหรือเปล่า โอ้โหขออีก โอ้โหเรียบร้อยครับรอดแล้ว รอดแน่ผมบอกเลยผมบอกเลยว่ารอดแน่ผมบอกแล้ว เย่แค่นี้เราก็รู้แล้วครับผมว่ามันรอดแน่นอนนะผม เอาเรื่องครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทกับทุนเงินรางวัล super mega กันเลยครับผมมา งัดกันต่อครับผม แล้วอย่าบอกนะ scatter ทุนหนึ่งบาทเหรอ bet หนึ่งบาทเหรอเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยอะหมุนฟรี bet ละบาทท่านผู้ชม มาดิมา เอาเป็นว่าคำเตือนนะผมสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาทำตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตก็เชิญได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้กดเข้าไปสมัครกันได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากจริงๆแต่ถ้าใครไม่มีทุนพอที่จะเอามาปั่นเอามาหมุนก็สามารถกดเข้าไปในกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมและรับเครดิตฟรีได้เลยวันหนึ่งแจกไม่ต่ำกว่าสามร้อยเครดิตแน่นอนครับผมปั่นกันแบบฟรีๆกันได้เลยครับผม แล้วแตกมาอีกจังหวะนี้เป็นเงินรางวัลก้อนโตๆที่ยี่สิบสองบลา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 ดกันเลยครับผมอ่ะนะ โคตรสวยโคตรแจ่มแจ่มแมวแวววับสุดๆฮะแล้วตอนนี้เหลืออีกกี่หมุนวะหกหมุนนะผู้ชม แล้วคูณแปดออกมาแบบนี้เป็นยังไงต่อ โอ้โหยังอยู่ฮะ คูณแปดแตกมาที่ปืนแล้วคูณสิบหกที่คาวบอยหนุ่มออกมาคูณสามสอง Q บวก Y แล้ว หกสี่ที่ J ครับผม แล้ว Q คูณร้อยยี่สิบแปดเฮ้ย ที่ bet แพงๆไม่แตกอย่างนี้บ้างอะ ฮัลโหล โอ้โหครับอย่างเดือดครับผมอย่างเดือดนะผมบอกเลยว่าอย่างเดือด ไปครับผมเงินรางวัล super mega ที่เจ็ดสิบบาท กับอีกสี่สิบสตางค์ครับผม เอาเรื่องกับเบื้องแตกสุดๆครับผม ไปกันเลยต่อ แตกมาอีกไหมลูกพ่อ หมุนสุดท้ายเป็นยังไง หมวกแตกมาที่คูณแปดครับผมแล้วคูณสิบหกมาที่ A ครับ คูณสามสิบสองที่ K บวก Y แล้วคูณ ไม่ถึงหกสี่ครับผม ตัวเงินรางวัล super mega ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์อุ้ย เอาจัดอะท่านผู้ชม bet บาทเดียวเนี่ย bet บาทเดียวเนี่ยขออนุญาตขยับ bet หน่อยแล้วกันนะ ขออนุญาตขยับ bet หน่อยแล้วกันสักห้าบาทนะท่านผู้ชม จะได้แบบว่ามีลุ้นหน่อยนะไปครับขออนุญาตเอาตัวไปที่สามสิบหมุนฮะเราไปเลย bet ห้าบาทเรา bet ห้าบาทเรา ใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับ ไปต่อแล้วตอนนี้ เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว ท่านผู้ชมจากทุนห้าบาทตอนนี้เป็นห้าร้อยแล้วนะย้ำว่าเป็นห้าร้อยแล้วนะ แต่ตอนนี้มันไม่แตกมาเลยฮะ เอามาพูดปุ๊บมาเปล่าครับแตกมาครับ Q คูณสองแล้วขวดแล้วคูณสองมาเป็นสิบบาท สิบสองบาทแตกไปเมื่อกี้ A คูณหนึ่งครับผมคูณสองไม่มาว่ะ คูณสองไม่มาแล้ว J มาแบบนี้ครับผมคูณสองที่หมวกนะโอ้โห สามสิบฮะ ได้เรื่องอยู่ มาดิมาขอหน่อยแล้วขวดแล้วโอ้โหแตกมาน้อยจัดท่านผู้ชม แตกมาน้อยจัดฮะ เอาได้เรื่องอยู่ครับแต่คูณสิบหกที่หมวกครับ สุดอยู่นะ สุดอยู่นะเงินรางวัล super mega ที่สามร้อยแปดสิบสี่บาทครับผม bet ละห้าบาทของเราก็เอาเรื่องแล้ว A แตกมาสี่ตัว ตามด้วย Q บวกกับขวดเหล้าครับผมแล้วคูณสี่ที่หมวกบวก Y ฮะคูณแปดที่ปืนเอาดิสามร้อยก็บาทกันไปเลย โอ้โหเงินรางวัล super mega ที่สี่ร้อยกับอีกสี่บาทครับผม โคตรเอาครับตอนนี้ รอรุ้นอย่างเดียว รอรุ้นอย่างเดียวแต่ตอนนี้เน็ตกูกากครับผมมันไม่ยอมหมุน เน็ตกากไม่ยอมหมุนนะจังหวะนี้ ก็โหสองไป สวยงามที่คูณสี่ฮะ แล้วคูณแปดมาคูณสิบหกเป็นยังไงครับผมคูณสามสองอ่ะ ยังไม่มาว่ะท่านผู้ชมยังไม่มาว่ะ เงินรางวัล super mega ที่สามร้อยแปดสิบบาทฮะ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องนะบอกเลยเอาเรื่องจัดนะ แล้วดอกนี้คูณมาอีกคูณสองแตกมาขออนุญาต stop bet นะแตกรัวแล้วจะเพิ่ม bet แล้วตอนนี้ คูณแปดครับผม คูณสิบหกที่คาวบอยหนุ่มแล้ว เด้ เงินรางวัล super mega ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทครับผม ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ขออนุญาต เพิ่ม bet ไปสัก bet ละสิบบาทแล้วกันนะผู้ชม bet ละสิบบาทแล้วกัน พร้อมต้องงัดเลยฮะงัดเลยฮะ เจแตกมาครับสวยงามแล้วคูณสองมาที่ Q คูณสี่ไปที่ปืนกับขวดเหล้าฮะ คูณแปดเอาดิ คูณสิบหก โอ้ยสามสองเลยเหรอ โอ้โห เกือบถึงคูณหกสี่ฮะเงินรางวัล super mega ที่เก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะ โอ้เดือดจัดนะไปต่อฮะ อีกสักห้าหมุนนะ Q แตกมาครับผม แต่กูแตกบาทเดียวไง ไปแบบนี้แล้ว K บวก A ครับผม โอ้แตกเบาจัดนะครับผม เอ้ย ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมไม่มาเลยอะ เอาให้ให้สิบหมุนนะให้สิบหมุนนะถ้าไม่มาเป็นชิ้นเป็นอันพอแล้วแล้วดอกนี้หรือว่ามาวะ เรียบร้อยฮะสองร้อยสี่สิบบาทฮะ เงินรางวัลก้อนโตโตที่สองร้อยสี่สิบสองบาท เว้ย โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี พี แรกของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่ อี พี ที่สอง อี พี ต่อไปว่าเราจะเพิ่มทุนจำนวนนี้เพิ่มได้เป็นเท่าไหร่นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ